กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคนะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Fishing God กันอีกแล้วนะครับของค่าย Spadegaming กับทุน หนึ่งพัน point นะครับ วันนี้เรากลับมาเล่นกันนะครับ ที่ทุน หนึ่งพัน point กันแล้วนะ ทุนน้อยๆผมไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่เราลองเล่นกันที่ bet ละห้ามา สองร้อยเจ็ดสิบห้า point มา มาอีกดิโอเลเซอร์ เฮ้ยนั่นช็อตได้เยอะนะ ได้เรื่องอยู่นะ เราค่อยปรับ bet ขึ้นนะครับ วันนี้เรากลับมาที่ทุนถนัดของเราละ ปรับที่ bet ละสิบเลยละกันนะครับผม โดนแย่งไปกับมือ ให้ตายเถอะซาร่าต่อหน้าต่อตาเลยนะ ตอนนี้เราก็ไปกันต่อนะครับ เรื่อยๆก่อนจะหมดไม่หมดอยู่อย่างนี้อีกละ เราไม่ค่อยได้อะไรนะเราได้ตัวตัวเล็กๆซะส่วนใหญ่นะครับไอตัวพวกที่เป็นของน่ะคนอื่นจะแย่งไปหมดเลยนะ ปรับ bet แม่งเลย มาเล่นที่ยี่สิบกันแล้ว ปรับ bet สูงเข้าสู้ซะมั่งถ้าไม่ได้อะเอายิงเอาได้แล้วครับแมงกะพรุนไฟฟ้ามาแล้วของเรา อันนี้ของผมนะบอกไว้ก่อนละ ปึ๊บเท่าไหร่หกร้อยครับได้อยู่ สถานการณ์ตึงๆอย่างนี้หกร้อย point นี่ก็ถือว่าโอเคละ อ่าแล้วใครนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคนะฮะของเรานะครับ ก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะผม เราได้แมงกะพรุนมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับจะหมดอีกแล้วด้วย รอบนี้ได้เยอะแน่นอนรับประกัน แปดร้อย point ครับ มา เรากลับมาเกิดอยู่นะครับ ทุนปรับที่ bet ละยี่สิบเลยแล้วกัน อ่ะเก้าร้อย point ครับ มาท้องแตกมาถ้าไม่แตกคงงามนะครับเอ้ยปักเป้าหนึ่งพันว่ะ เอาพันแปดครับผมฉลาม ไม่ประวานไม่ใช่ฉลามนะครับ ได้ยิงฟรีมาแต่เราจบที่ยิงฟรีเลยแล้วกันนะครับผม ไหลเรามาสวยๆแล้วตอนเนี้ย ก็ยิงฟรีมันง่างยังวะ เฮ้ยเอาจริงเด สี่ร้อยได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่เจ็ดร้อยสี่สิบ point ครับยิงฟรีนะเหลือเศษอยู่สามร้อย point อัดมังกรแล้วกัน ยกดีกว่าครับอันตรายเหลือเกิน อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็จบมาสวยๆที่กำไรนะครับ สามพัน point นะส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์และกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะใช้ชวนใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็มาเล่นทุนที่ผมค่อนข้างที่จะถนัดนะครับ กับ bet ที่โอเคอยู่นะก็ วันนี้ก็จบมาสวยนะครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะผมสวัสดีครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ